เคยสงสัยกันไหมครับว่า อนาคตของคนเราเนี่ยมันถูกขีดเขียนไว้แล้วด้วยโชคชะตา หรือว่ามันเกิดจากการกระทำของคนรอบข้างกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าคิดมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำทำนาย การเลี้ยงดู แล้วก็ผลกระทบที่มันไปตกอยู่ที่หัวใจของเด็ก เรื่องมันเริ่มง่าย ๆ เลยครับ มีครอบครัวหนึ่งไปหาหมอดู แล้วก็ได้คำทำนายที่แบบ โอ้โห น่าตกใจมากๆ กลับมา คำพูดแค่ประโยคเดียวนะครับ แต่คำพูดนั้นเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในบ้านหลังนี้ไปเลย ตลอดกาล พอได้ยินคำทำนายมาแบบนั้นปุ๊บ พ่อแม่ก็เริ่มเลยค่ะ ทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกที่เชื่อว่าจะเป็นที่พึ่งในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นความรัก การดูแล การสนับสนุน คือทุกอย่างเลยถูกส่งไปให้เด็กคนนั้นแบบเต็มที่เลย ในขณะที่พี่น้องคนอื่นๆ เนี่ย ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิม ทั้งๆที่พวกเขาไม่รู้เรื่องคำทำนายอะไรเลยนะ และนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย ว่าตกลงแล้วเนี่ยคำทำนายของหมอดูมันแม่นจริง ๆ เหรอ หรือว่าการเลี้ยงดูของพ่อแม่ที่เปลี่ยนไปต่างหาก ที่เป็นคนปั้นอนาคตให้มันออกมาเป็นแบบนั้นกันแน่ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันในส่วนแรกเลยดีกว่า เราจะมาดูกันว่า แล้วผลกระทบทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นๆล่ะ คนที่ไม่ถูกเลือกน่ะ มันเป็นยังไง พอถูกปฏิบัติแบบไม่เท่าเทียมกันแบบนี้ มันก่อให้เกิดบาดแผลในใจหลักๆ เลยนะครับ อยู่ 3 อย่าง อย่างแรกเลยคือ ความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า 2 คือมันเกิดระยะห่างทางอารมณ์ขึ้นมา และสุดท้ายคือมันอาจจะนำไปสู่การตอบโต้กลับในอนาคตได้ อย่างแรกเลยที่มันฝังลึกเข้าไปในใจของเด็กเนี่ย ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอ ความคิดที่ว่าฉันคงไม่ดีพอ หรือทำไมเราไม่มีค่าเท่าพี่น้องคนนั้นเลย มันจะค่อยๆ กัดกินความมั่นใจของเขาไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วมันก็จะส่งผลกระทบไปยาวๆเลยนะ จนถึงตอนโตเลยทีเดียว แล้วผลที่ตามมาติดๆเลยก็คือเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่แหละครับ คือพอความรักที่ควรจะเท่ากัน มันกลายเป็นความรักแบบลำเอียงไปซะแล้วเนี่ย สายใยในครอบครัว มันก็ต้องเปราะบางลงเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ เด็กบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มสร้างกำแพงในใจขึ้นมาเลยนะ ค่อยๆถอยห่างออกมา แล้วก็ไม่กล้าเปิดใจคุยกับพ่อแม่อีกเลย และพอมาดูผลกระทบระยะยาวที่มันน่าเศร้าที่สุดเลยก็คือ พอเด็กๆ กลุ่มนี้โตขึ้นนะครับ พวกเขาอาจจะรู้สึกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องดูแลพ่อแม่เท่ากับพี่น้องคนที่ได้ทุกอย่างไปนี่นา ซึ่งตรงนี้ต้องย้ำเลยนะคะว่า มันไม่ใช่เรื่องของความอกตัญญูเลยนะ แต่มันคือความเจ็บปวดลึกๆ ที่มันสะสมมาทั้งชีวิตของเขานะครับ ทีนี้คำถามเดิมก็กลับมาอีกครั้ง ตกลงว่าคำทำนายนั้นมันแม่นจริง ๆ หรือเปล่า เอาล่ะครับ ในส่วนที่2นี้เราจะมาหาคำตอบกันผ่านมุมมองทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขามีชื่อเรียกเลยนะ เขาเรียกว่า self-fulfilling prophecy หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือคำทำนายที่สมหวังได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่ความเชื่อของเราเนี่ยครับ มันไปกำหนดการกระทำของเรา แล้วสุดท้ายการกระทำของเรานี่แหละ ที่ทำให้ความเชื่อนั้นมันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาซะเอง คือถ้ามองจากข้างนอกเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนว่าโอ้โห หมอดูคนนี้ทำนายแม่นมากเลย แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันคือพฤติกรรมของพ่อแม่ต่างหาก ที่กำลังสร้างอนาคตแบบนั้นขึ้นมากับมือตัวเองเลย ลองคิดตามดูง่าย ๆ นะครับ เด็กคนที่พ่อแม่ให้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ทรัพยากร ความรัก คือได้มากกว่าคนอื่นหมดเลยอะเขาก็ย่อมเติบโตขึ้นมาแบบมีความพร้อมมากกว่าใช่ไหมครับ พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็กลับมาเป็นที่พึ่งให้ครอบครัวได้จริง ๆ ในขณะที่พี่น้องคนอื่นๆ เนี่ย ก็อาจจะขาดการสนับสนุนที่จำเป็นเหล่านั้นไปอย่างน่าเสียดาย เอาล่ะครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นเหมือนบทสรุปและข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือเรื่องพลังของผู้ปกครองในการปั้นอนาคตของลูก เรื่องนี้ต้องย้ำกันชัดๆเลยนะครับว่า การมีความเชื่อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อนั้นมันนำไปสู่การกระทำที่ลำเอียง ไม่เท่าเทียมกัน บาดแผลที่เกิดขึ้นในใจของเด็กคนหนึ่งเนี่ย มันอาจจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย บางครั้งสิ่งที่พ่อแม่คิดว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นดวงที่ถูกกำหนดมาแล้ว จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่ผลลัพธ์จากการกระทำของพวกเขาเอง ที่ไปทำให้คำทำนายนั้น มันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา คือบางทีเราอาจจะเปลี่ยนความเชื่อที่มันฝังหัวมานานไม่ได้ในทันทีหรอกครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้เสมอเลยนะ ก็คือการกระทำของเราเอง เราเลือกได้เสมอครับ ที่จะมอบความรัก ความยุติธรรม แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ให้กับลูกทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางความเชื่อมากมายคำทำนายต่างๆ นานา จริงๆ แล้วอะไรคือของขวัญที่ดีที่สุดที่พ่อแม่คนหนึ่งจะมอบให้กับลูกๆได้